ตอนที่3 หลีเทียนหมิงเปิดประตู ข้ามาที่นี่เพื่อมอบของขวัญ ฮวางหู ภรรยาคนที่สามของหลีเยี่ยนเฟิง หลี่ซูเจียว บุตรสาวของหญิงหวง น้องสาวครึ่งสายเลือดของหลีเทียนหมิง ป้าสาม หลี่ซูเจียง หมิงเอ๋อ ใครมาเหรอ ท่านแม่ ท่านลุกขึ้นมาทำไม ที่แท้ก็น้องสามกับเสวี่ยเจียวนี่เอง เหวยจิ้ง ภรรยาของหลีเยี่ยนเฟิง แม่ของหลีเทียนหมิง ถูกหลีเยี่ยนเฟิงทิ้งเพราะโรคที่รักษาไม่หาย นางแทบไม่ได้ขยับตัว นอนบนเตียงตลอดทั้งปี ท่านแม่ป่วยไม่จำเป็นต้องลุกออกมา กลับไปที่ห้องแล้วนอนพักเถอะขอรับ ไม่เป็นไร แม่ไม่สามารถนอนได้ตลอดทั้งวัน น้องสามกับเสวี่ยเจียวเข้ามาคุยกันข้างในก่อนสิ ไม่เป็นไร พวกข้ามาที่นี่เพื่อเอาสิ่งของมาให้ไม่นานก็กลับแล้ว ท่านพี่สบายดีหรือไม่ ข้าสบายดี ใกล้จะลงโลงอยู่แล้ว ยังสบายดีได้อย่างไรกัน เสวี่ยเจียว อย่าไร้มารยาทสิ แม่ลูกคู่นี้มักจะไม่เห็นหัวพวกข้าเสมอ พวกเขาไม่เคยมองดูเราด้วยความเคารพ พวกเขามาที่นี่ต้องมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นแน่ ข้าได้ยินมาว่าวันเกิดของท่านพี่ เหลาเย่ได้เตรียมของขวัญมาให้ท่านพี่เป็นพิเศษ วันนี้เขาจำเป็นต้องไปรับแขก และเขาค่อนข้างยุ่ง เขาจึงสั่งให้ข้านำของขวัญมาให้ท่านแทน โปรดอ่าน สิ่งของอะไรกัน จดหมาย แม้ว่าหลีเยี่ยนเฟิงจะกล่าวอย่างสุภาพและอ้อมค้อมในจดหมาย แต่เนื้อหาหลักสามารถบอกได้ว่าเป็นของหลีเยี่ยนเฟิงแน่นอน ท่านแม่อย่าเศร้าเลย โปรดดูแลร่างกาย ข้าไม่เป็นไร แต่ข้าไม่เลยว่าพ่อเจ้าจะทำเรื่องโหดร้ายแบบนี้ได้ เขาขอให้ข้าพาเจ้าไปและเอาเจ้าออกจากสถานภาพบุตรชายคนโตของตระกูล เจ้าเป็นผู้สืบทอดของเมืองอัคนีมาโดยตลอด ข้าไม่สนใจว่าความจริงคืออะไร เจ้าทำให้จวนอัคนีขุ่นเคือง หลีเยี่ยนเฟิง บิดาของหลีเทียนหมิง เจ้าเมืองอัคนี ข้ารู้อยู่แล้วว่าข้าไม่ได้เป็นผู้สืบทอดอีกต่อไป ตั้งแต่ถูกตีกรอบตั้งแต่3 ปีที่ผ่านมา ในช่วง3 ปีที่ผ่านมา ข้ากับเขาไม่ได้พูดกัน3 ประโยค ทั้งเขากับข้าเป็นเหมือนน้ำกับไฟมานานแล้ว คนที่ทุกข์ที่สุดคือท่านแม่ที่กำลังป่วย และเขายังต้องการขับไล่ท่าน เขากำลังจะละทิ้งภรรยาและลูกชาย คนที่พฤติกรรมชั่วย่อมถูกทำลายในช่วงชีวิตของเขา ท่านพี่อย่าไปโทษเหล่าเย่เลย ที่จริงเขาเป็นคนใจดี ท้ายที่สุดสถานการณ์ปัจจุบันของท่านพี่เป็นเรื่องง่ายสำหรับผู้คนพูดถึง ท่านพ่อก็จริงๆเลย เขามักจะหัวโบราณ แต่ของขวัญวันเกิดที่เขาให้ก็น่าตื่นเต้นเสียจริง เจียเจีย เจ้าเองก็อย่าได้ไปถือโทษโกรธเหลาเย่เป็นอันขาด เอานี่ สิ่งที่เขาเตรียมมาให้เจ้า ข้าอิจฉาเจ้าจริงๆ สมบัติมากมายข้ายังไม่สามารถหามันได้ อัญมณีเหล่านี้น่าจะเพียงพอให้ทั้งสองคนใช้ชีวิต ความจริงที่มันจบลงเช่นนี้ก็ดีแล้ว ทั้งสองฝ่ายล้วนจะได้ไม่ติดค้างกันอีกต่อไป ท่านพี่ หากท่านยากจะทนรับได้ก็ร้องไห้ออกมาเถอะ ข้าจะไม่หัวเราะท่านแน่นอน พวกเจ้าจะไสหัวออกไปกันได้แล้วหรือยัง ไสหัวอะไรกัน เทียนหมิง เจ้ารู้หรือไม่ว่าเหตุใดพวกข้าจึงมาแจ้งข่าว ท่านพ่อเองก็ได้ตอบรับไปแล้ว เจ้าถูกขับไล่ออกจากตระกูลแล้ว เจ้าต่างหากที่เป็นคนที่สมควรจะไสหัวออกไป เว่ยเจียง กล่าวมาถูกต้องแล้วท่านพี่ เห็นแก่พวกเราเป็นพี่น้องกันมานานหลายปี ข้าไม่อยากทำให้ท่านลำบากใจ ข้าจะให้เวลาเก็บข้าวของทั้งหมดครึ่งชั่วยาม ฮ่าฮ่าฮ่า คนพวกนี้ร้ายกันจริงๆ หากไม่ใช่เพราะข้าได้พบกับปาฏิหาริย์ ข้าคงถูกพวกมันกดขี่แทบตายเป็นแน่ ต่อให้พวกข้าต้องออกไป พวกข้าก็ไม่มีวันจากไปเช่นพวกสุนัขขี้ขลาด พวกเจ้ากล้าดียังไงมาทำให้ท่านแม่ของข้าต้องพบกับความไม่ยุติธรรมเช่นนี้ ข้าจะไปหาหลี่เยี่ยนเฟิงเพื่อถามให้ชัดเจน เทียนหมิง แม่ไม่อยากให้เจ้าทำอะไรโง่ๆ พวกเราไปเถอะ ไม่มีอะไรให้ต้องอาลัยอาวรณ์กันอีกแล้ว ต่อสู้กันไปก็ไร้ประโยชน์ รอวันที่เจ้าหวนคืนกลับมาสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้ง พวกเราค่อยกลับมากู้หน้า ท่านแม่ ท่านแม่ได้เตรียมใจไว้แล้ว จิตใจของท่านช่างแข็งแกร่งจริงๆ ซึ่งมันแตกต่างจากข้า เข้าใจแล้วท่านแม่ ไม่ต้องกังวล เราจะกลับมาอีกครั้ง เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ ข้ารู้สึกมาตลอดว่าท่านแม่ใช่คนสามัญธรรมดา เพียงแค่โรคประหลาดที่เกิดขึ้นได้กัดกร่อนท่านมากกว่าครึ่งค่อนของชีวิต กลับหวนคืนสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้งงั้นหรือ อย่าพูดให้ข้าขำหน่อยเลย สัตว์อสูรคู่ชีวิตของเจ้าตายไปแล้ว มันถูกฆ่าเพราะการกระทำที่ไร้ยางอายของเจ้า อีกทั้งตัวเจ้ายังกลายเป็นตัวตลกของเมืองอัคนีนี้ เจ้าบอกว่าสามารถหวนคืนกลับมาอีกครั้ง เช่นนั้นหมูคงปีนต้นไม้ได้ งั้นหรือ เช่นนั้นข้าต้องทำให้เจ้าขึ้นไปบนต้นไม้ให้ได้ เทียนหมิงเก๋อ เจ้ากำลังคิดจะท้าทายข้างั้นหรือ เสวยเจียว เจ้ายังจำได้หรือไม่ เจ้าในตอน3 ขวบได้ถูกคนลักพาตัวไป กลับเป็นข้าที่ต้องไล่ตามหาเบาะแสถึง3 วัน 3 คืน มีคนบางประเภทที่ไม่รู้จักสำนึกในบุญคุณเลยด้วยซ้ำ ต่อให้เจ้าจะพูดเช่นไรก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลงความจริงที่น่าหัวเราะนี้ได้ ข้าคิดเสียใจจริงๆที่ช่วยเจ้าเอาไว้ ในลานบ้านนี้มีต้นไม้อยู่3 ต้น เจ้าเลือกมาสักต้นว่าอยากปีนต้นไม้ไหน คนที่ไม่มีสัตว์อสูรคู่ชีวิตอย่างเจ้าจะทำอะไรข้าได้ ข้าจะให้เจ้าลิ้มรสเปลวไฟของวิหกปักษาอัคนี ใครบอกว่าข้าไม่มีสัตว์คู่ชีวิตกัน จงออกมาหงส์อมตะนิรันดร์กาล เป็นไปได้อย่างไร เจ้าเด็กดื้อพูดไม่ยอมฟังมารดาเถอะ ข้ากำลังฝันหวานถึงแม่ไก่สาวนับ3,000 ตัวอยู่ เจ้ากลับมาปลุกข้าให้ตื่นเสียได้ เจ้าพร้อมที่จะสู้หรือยัง ฮ่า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 เทียนหมิงเก๋อ เหตุใดเจ้าถึงได้ตลกเพียงนี้ ข้าว่ามันถึงมากถึงกับใช้ทำมาหากินได้แล้ว ไก่ตัวนี้ของเจ้าคงจะมาจากการทำสัญญาเทพโลหิตใช่หรือไม่ คิดจะมาให้เป็นอาหารของปราณอัคนีของข้างั้นหรือ สาวงาม เจ้าเชื่อหรือไม่ว่าข้าสามารถทำให้วิหกปักษาอัคนีของเจ้าท้องโตได้ เจ้าไก่ตัวนี้อยู่ๆก็มีอารมณ์ขึ้นมา เจ้าไปเอาไก่ตัวหนึ่งเป็นสัตว์อสูรคู่ชีวิต ผลสุดท้ายก็ช่างเป็นตัวสัปดนไร้ยางอายเช่นเดียวกับเจ้า วิหกปักษาอัคนีกินมันซะ ความรักมาเร็วเกินไปเหมือนดั่งพายุโหมกระหน่ำ จะทำอะไรก็ให้มันพอดีหน่อยแล้วกัน ข้าจะไม่สามารถละความโกรธของข้าออกไปได้จนกว่าข้าจะสอนบทเรียนให้เจ้าคนไร้ยางอาย เจ้าอย่าตายเพียงเพราะการโจมตีครั้งเดียวของข้าแล้วกัน ผนึกอัคนีผลาญ มันไม่เพียงพอที่จะทำให้ข้าบาดเจ็บได้เลย เจ้าเรียกว่านี่คือการโจมตีของอัคนีอย่างนั้นหรือ สวยเจียว เจ้าไม่ได้กินข้าวมาหรือไง ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่3 อ่านผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย